นะฮะตรงนี้นะฮะคือบ้านทานน้ำใจนะครับ เป็นบ้านที่ว่าเพื่อนๆกลุ่มรวมมิตรวิทย์คณิตนะฮะได้ช่วยเหลือกันนะฮะก็คือมาสร้างนะฮะ โดยใช้งบส่วนตัวนะฮะแล้วก็ให้เต็มดวงกับแม่มาอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นที่ดินราชพัสดุนะฮะอยู่ติดกับ ทางรถไฟนะฮะซึ่งรถไฟแล่นผ่านอยู่หลังบ้านนะครับ นะฮะเป็นบ้านที่อยู่บนที่ดิน ซึ่งไม่มีโฉนดนะฮะคือ ขอความอนุเคราะห์จาก เขาเรียกว่า อะไรนะฮะ ที่ราชพัสดุของราชการนะฮะก็มาปลูกสร้างเพื่อให้เพื่อนเต็มดวงได้อยู่นะฮะ ท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้นะฮะก็คือคุณแม่ของเพื่อนเต็มดวงนะฮะชื่อว่าคุณยายเล็กนะฮะ ซึ่งเมื่อกี้ผมก็ได้คุยกับแกสักระยะหนึ่งแล้วครับ เท่าที่รู้มานะฮะคุณยายเล็กนะฮะแกไม่ใช่คนภาคใต้นะฮะ เป็นคนที่ว่า ย้ายมาจากภาคกลางนะฮะ พื้นเพเดิมก็คือเป็นคนสุพรรณบุรีนะฮะแล้วก็ย้ายมาอยู่นะฮะมามีลูกมีหลานอยู่ที่ยะลานะฮะมาตั้งแต่อายุ20ปีนะฮะซึ่งปัจจุบันแกก็อายุ80กว่าแล้วครับ นะฮะก็อยู่กับเพื่อนเต็มดวง2คนที่บ้านทานน้ำใจหลังนี้นะฮะ นะครับบ้านไม่ใหญ่นะฮะก็อยู่พอทำเพื่อได้อยู่นะฮะมีที่หลับนอนมีห้องน้ำใช้นะฮะ เพื่อนๆก็ดูไว้นะฮะว่าคนเรานะฮะ เกิดมานะฮะทุกคนนะไม่ใช่ว่าเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่แล้วก็ มีฐานะที่ร่ำรวยกันทุกคนนะฮะที่อยู่ด้วยความลำบากก็มีเยอะนะฮะผมเลยอยากจะสะท้อนชีวิตของเพื่อนเต็มดวงให้เพื่อนๆในกลุ่มนี้ได้ดูนะฮะ ว่าชีวิตความเป็นอยู่ของเพื่อนเต็มดวงกับแม่นะฮะตอนนี้ เหลือพี่น้องในพี่น้อง4คนนะฮะก็เหลือกันแค่ แม่กับเต็มดวง2คนส่วนที่เหลือพี่น้อง3คนของเพื่อนเต็มดวงก็เสียไปหมดแล้วครับ นะฮะสภาพความเป็นอยู่ก็เป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะฮะ อันนี้คือที่ด้านข้างนะฮะแกก็ใช้เลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรอย่างนี้ฮะ นะฮะเป็นที่ราชพัสดุของการรถไฟนะครับ นี่นะฮะ ก็ปล่อยรกร้างนะฮะเนื่องจากว่าเต็มดวงสูญเสียขาไป2ข้างนะฮะก็ไม่สามารถที่ว่าจะไปทำอะไรได้มากกว่านี้นะครับ นะฮะบริเวณนี้แกก็เล่าให้ฟังว่า มีงูชุกชุมนะฮะแล้วก็มีพวกตะกรวดแลนนะฮะก็มากินไก่ที่เลี้ยงไว้นะฮะ นะครับ นะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูภายในบ้านนะฮะ นี่ฮะภายในบ้านก็มีเท่านี้เองครับสั้นๆนะผมว่าสักประมาณสักไม่ถึง 7-8 เมตรเองครับ นะฮะนี่เพื่อนเต็มดวงนั่งอยู่ครับ นะฮะเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมจะให้คุยกับเพื่อนเต็มดวงสักนิดหนึ่ง นะฮะ ตรงนี้ก็คือตู้เย็นนะฮะ ที่ผมซื้อมาเมื่อกี้นะฮะแล้วก็ ทางร้านเมแฟร์ เขาก็มาติดตั้ง ให้พร้อมใช้งานแล้วครับนะฮะขนาด 5.2 คิว ก็แกลดราคาให้ทางร้านก็ลดราคาเหลือ 4,700 นะฮะจากราคา 5,000 กว่าครับ แล้วก็มีของแถมก็คือพัดลม 12 นิ้วให้อีก1ตัว นะฮะเนี่ยพัดลมเอกเขนกอยู่ตรงนี้ครับ <laughs> นะฮะแล้วก็มีแก้วน้ำ นะฮะ นี่คือสภาพความเป็นอยู่นะฮะ เนี่ยตรงนี้ไม่ทราบเป็นเตียงนอนของเพื่อนเต็มดวง นะฮะ เนี่ยข้างๆก็เป็นที่หลับนอนของคุณแม่นะฮะของเพื่อนเต็มดวง นะฮะก็คือแกชื่อว่ายายเล็กครับ นะฮะเพื่อนๆที่ดูก็ เป็นกำลังใจให้เพื่อนเต็มดวงด้วยนะครับ นะฮะว่าความเป็นอยู่ของแกก็คือคุณภาพชีวิตอาจจะไม่ดีเหมือนพวกเรานะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรก็ช่วยเหลือกัน จะ มากจะน้อยก็แล้วแต่เพื่อนจะมีน้ำใจให้นะครับ นี่คือสภาพของห้องน้ำครับ นะฮะ ฟังจากเพื่อนเต็มดวงเล่าให้ฟังนะฮะก็คือ ห้องน้ำนี้นะฮะเวลาเพื่อนเต็มดวงจะเข้านะฮะก็ใช้รถวีลแชร์ที่แกนั่งอยู่อย่างนี้นะฮะ ก็ใช้รถวีลแชร์นี้นะฮะเข็นเข้าไปแกไม่สามารถลงจากรถได้ด้วยตัวเองนะฮะด้วยเรื่องของ ขานะฮะแล้วก็น้ำหนักตัวก็ต้องเข็นรถเข้าไป แล้วก็ไปนั่งที่ตรงห้องน้ำนะฮะ ซึ่งเป็นการใช้ชีวิตที่ว่าค่อนข้างจะลำบากสักนิดนะฮะ ก็ฝากเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะฮะเป็นกำลังใจให้เพื่อนเต็มดวงสู้ๆนะฮะอย่าไปท้อแท้กับชีวิตนะฮะ สักวันหนึ่งเราก็อาจจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้นะครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆห้อง
ค่ะ
5/4 นะครับ ตามที่ผมสัญญาไว้กับเพื่อนๆนะฮะว่า จะมาเยี่ยมเต็มดวงแล้วก็ มาเอาตู้เย็นซึ่งเพื่อนๆอนุเคราะห์นะฮะในการช่วยเหลือเพื่อนเต็มดวงนะฮะซึ่งเขาลำบากนะครับ ตู้เย็นเก่าก็เสีย วันนี้ผมได้ไปซื้อตู้เย็นเรียบร้อยแล้วครับที่ร้านเมแฟร์นะฮะ ทางร้านเมแฟร์นะฮะเขาก็ใจดีครับ ก็นอกจากซื้อตู้เย็นเขานะฮะเขาก็แถมพัดลมขนาดใบพัด 12 นิ้วมาให้1ตัวนะฮะแล้วก็มี อุปกรณ์เกี่ยวกับแก้วน้ำอะไรให้มาฟรีๆครับเพราะว่าเป็นการช่วยเหลือเพื่อนๆกันนะฮะ ครับ ในโอกาสนี้นะฮะ ผมก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะฮะที่อยู่ในห้อง 5/4 นะฮะ เพื่อนๆทั้งท่านที่ช่วยเหลือมาแล้วก็ที่ไม่ได้ช่วยเหลือนะฮะ ก็ขอให้บุญคุณที่เพื่อนๆทำให้กับเพื่อนเต็มดวงนะฮะก็ย้อนกลับไปสู่เพื่อนๆทุกท่านนะฮะให้มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ การงานหรือกิจกรรม นะฮะ มีความเจริญรุ่งเรืองนะฮะชีวิตมีความสุขตลอดไปนะฮะโอกาสนี้ผมก็อยากจะให้เพื่อนเต็มดวงกล่าวอะไรสักนิดหนึ่งกล่าวขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาช่วยเหลือ
ค่ะ
นะฮะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสี่ยเล็ก ขอบคุณคุณเคง ขอบคุณอ้าย ขอบคุณกล้วย และเพื่อนๆทุกคนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อ
ครับ คุณวรวัฒน์ด้วยครับ
ค่ะ คุณวรวัฒน์ด้วย
<laughs>
ลืม
นะฮะ
ค่ะ
ครับแล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งซึ่งอยู่นอกกลุ่มนะฮะก็คือคุณสมใจเลิศจำรัดพงศ์นะฮะแกก็ช่วยเหลือมา
ค่ะ
1,000 บาทเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวค่าใช้จ่ายรายละเอียด
ค่ะ
บิลเงินสดที่ซื้อตู้เย็นนะฮะแล้วก็ราคาแล้วก็ รายละเอียดที่เพื่อนโอนเงินมาให้ผมก็จะเสนอส่งไปในไลน์กลุ่มของกลุ่ม 5/4 อีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้ก็แค่มาขอบคุณนะฮะเพื่อนเต็มดวงมีอะไรจะคุยสักนิดไหมฮะฝากความคิดถึงถึงเพื่อนๆที่เข้ามาช่วยเหลือ
คิดถึงค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ เจริญเจริญค่ะ
ครับแค่นี้ครับเพื่อนๆครับขอบคุณมากครับในความช่วยเหลือเพื่อนเต็มดวงในครั้งนี้นะฮะขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่นะฮะคือตู้เย็นนะฮะที่ผมเอามามอบให้วันนี้นะฮะยี่ห้อไฮเออร์นะฮะรู้สึกถ้าจำไม่ผิดนะฮะเป็นตู้เย็นฝาเดียวนะฮะ ก็คือสามารถใช้ใส่ยานะฮะยาเบาหวานที่เพื่อนเต็มดวงแกไม่สบายต้องรักษาตัวอยู่ในทุกวันนี้นะฮะก็สามารถใส่ยาซึ่งจะต้องแช่ในตู้เย็นนะฮะซึ่งตู้เย็นมีความจำเป็นมากนะฮะทีนี้แกจะเอาตู้เย็นขนาดเล็กนะฮะซึ่งที่อยู่ในโรงแรมอะไรแบบนั้นนะฮะผมดูแล้วว่า มัน ให้คุณภาพ แล้วก็ เขาเรียกว่าความจำเป็นที่จะใส่ของอย่างอื่นก็ยากนะก็เลยซื้อขนาดนี้ให้แกคือ 5.2 คิวนะฮะก็สามารถใส่หมูเห็ดเป็ดไก่นะใส่ผักสดใส่อะไรที่เราจะถนอมอาหารนะฮะก็ใส่ในตู้เย็นแบบนี้ได้นะฮะวันนี้เขาเพิ่งมาส่งนะฮะแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะฮะสามารถใช้งานได้ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่อะไรฮะยังโล่งๆอยู่นะฮะ นี่ฮะน้ำเย็นอะไรที่แกมีกวดอยู่ก็สามารถเอาไปใส่ในตู้เย็น ได้หมดนะฮะ นี่นะครับเพื่อนเต็มดวงแกก็ดีใจครับที่ได้ ของใช้ที่มีความจำเป็นนะฮะมันดีกว่าเงินสดนะฮะเงินสดใช้แล้วหมดไป แต่อุปกรณ์พวกนี้มันสามารถอยู่กับเราได้ยาวนานกว่านะฮะ ครับผมอยากจะถามเพื่อนเต็มดวงนะฮะจากการที่วันนี้เพื่อนๆในกลุ่มห้อง 5/4 คบนะฮะ ได้เอาตู้เย็นนะฮะแล้วก็พัดลมแล้วก็อุปกรณ์ที่จำเป็นมาให้เพื่อนเต็มดวงนะฮะเพื่อนเต็มดวงคิดว่าตู้เย็นนี้มีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนครับ
ใช้แช่อินซูลินแล้วก็ยาหยอดตาแม่ค่ะ
ครับ
แล้วก็บางคนเขาให้กับข้าวมาเราก็ได้ใส่ในตู้เย็น
ครับ
ได้ไม่บูด
ก็คือเป็นการถนอมอาหารนะฮะอย่างน้อยมันก็เป็นประโยชน์นะฮะ เพราะปกติที่ผมเห็นนะฮะบางทีกินน้ำแข็งนะฮะก็มีเพื่อนบ้านในซอยนะฮะที่เขา
ค่ะ
อนุเคราะห์นะฮะก็คือสงสารก็เอาน้ำแข็งมาให้นะน้ำแข็งตั้งแป๊บเดียวมันก็ละลายหมดแล้ว
ค่ะ
นะฮะตอนนี้มีตู้เย็นก็สามารถแช่ตู้เย็นได้
ค่ะ
ครับนะฮะนี่เป็นอีกช็อตหนึ่งนะฮะก็คือแม่ลูกนั่งอยู่ด้วยกันนะฮะทางซ้ายมือของเพื่อนๆนี้ฮะก็คือยายเล็กนะฮะ ยายเล็กนี่เป็นคุณแม่ของเต็มดวงนะฮะ ครับผมอยากจะถามยายเล็กสักนิดนึงนะฮะ ว่ายายเล็กปกติอยู่กับ ลูกสาวก็คือเต็มดวงนี้ ใช้ชีวิตลำบากไหมครับเพราะว่าพี่น้องคนอื่นที่รู้มานี่ก็คือเสียหมดแล้ว นะ
เขาถามว่าแม่ลำบากไหม
โอ้ไม่ได้ลำบากอะไรเลย <chuckles>
ลำบากไหมครับ นะฮะ ก็คือปกติยายเล็กอายุเท่าไหร่แล้วครับ
86
86นะฮะปกติถ้าคนอายุ86นะฮะมีลูกลูกต้องมาดูแลแม่แล้วใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้ยายเล็กกลับเป็นผู้ดูแลเป็นผู้ดูแลลูกแทนนะฮะ
นั่นนะนั่นนะ ต้องดูแลลูก <chuckles> ทำไงได้ล่ะ
เพราะว่าเนื่องจากว่าเพื่อนของพวกเรานะฮะแกตัดขานะฮะจากพิษของโรคเบาหวาน
นั่นนะ
นะฮะยายเล็กเป็นคนที่ไหนครับ
สุพรรณ
สุพรรณนะฮะ
ค่ะ
เมื่อกี้คุยกันคร่าวๆยายเล็กบอกว่าย้ายมาอยู่ตั้งแต่สาวๆอายุ20ปีใช่ไหม
มาตั้งอายุ20 ปี
ครับ
ตามพ่อเข้ามา
อ๋อครับ นะฮะ
พ่อก็ไปต่อยมวย
พ่อเขาเป็นนักมวยเหรอครับ
นักมวย
เป็นไงครับพ่อของ เพื่อนเต็มดวงนี้ฮะแฟนของยายเล็กนี่หล่อเลยฮะถึงตามแกมา
เขา ไม่
<laughs>
เป็นคนเฉยๆไม่พูดไม่จา
ครับ แล้วตอนนี้พี่น้อง ครอบครัวทาง จังหวัดสุพรรณบุรีที่ยายเล็กอดีตเคยอยู่เนี่ยยังมีไหม
ไม่ได้ไปหลายปีแล้ว
ไม่ได้เจอกันเลยนะฮะ
จ้ะ
ครับเคยคิดไหมฮะว่าอยากจะกลับไปสุพรรณบุรี
ไปอยู่ไม่ได้ไม่มีอะไรกิน
อ๋อไม่มีอะไรกินนะฮะแต่ญาติญาติยังมีอยู่ใช่ไหมฮะ
จ้ะมีตลาดยังมีอยู่
อ๋อยังติดต่อกันไหมครับ
ไม่ได้ติดต่อเพราะว่า
ติดต่อเขาไม่ได้
อ๋อติดต่อกันไม่ได้ เนื่องจากว่าเรื่อง การเงินแล้วก็เรื่องระยะทางหลายๆอย่างนะฮะผมเข้าใจครับ
นั่นนะ โอ้โหเรื่องเงินแล้วก็ มีเท่าไรปอกลอกหมดแล้วเนี่ย
นะฮะอย่าไปพูดถึงเลยครับเรื่องนั้นบางที
แล้วก็เลย ไม่ไปแล้ว
<laughs> อ่าฮะ
แกบอกว่ายาบ้าเยอะ
ครับ สุพรรณบุรีนี่ยายเล็กอยู่ตรงไหนครับ อยู่อำเภออะไรครับ
เมื่อก่อนก็อยู่ เขาเรียกหนองสลายมั่งอะไรมั่ง
อ๋อ
ตรังก็ขึ้นกับดอนเจดีย์
ครับอ๋อแถวเขาเรียกว่าอำเภอดอนเจดีย์ใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ไม่ใช่อำเภอเดียวกับที่ว่าเล็กคาราแอดคาราบาวอยู่นะ
แอดมันอยู่วังปะมาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่นะ ครับ โอเคครับก็ถือว่าเป็นคน
ก็แม่คนบางปะม้า
ครับ ก็ถือว่าเป็นคนภาคกลางนะฮะที่อพยพมาอยู่ภาคใต้สุดของประเทศไทยยาวนานมาก
พ่อเป็นคน พ่อเป็นคนสวนแตง
ครับ
<laughs>
นะเพื่อนเต็มดวงแกก็อยู่ในสภาพอย่างนี้ครับทุกวันนี้ นะฮะพวกเรานะฮะที่ดูคลิปนี้นะฮะเพื่อนๆห้อง 5/4 นะฮะคลิปนี้ผมไม่ได้
อืม
ลงเป็นสาธารณะนะฮะผมทำขึ้นว่าให้เพื่อนๆได้ดู นะฮะว่าชีวิตความเป็นอยู่ของเพื่อนเต็มดวงนะฮะมัน คุณภาพชีวิตมันไม่เหมือนกับพวกเรานะฮะ เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรที่เพื่อนๆจะยื่นมือมาช่วยเหลือได้ก็
นั่นนะ
ขอความกรุณานะฮะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือได้นะครับ นะฮะจะให้กำลังใจไม่จำเป็นจะต้องเป็นเงินทองครับ เป็นกำลังใจให้กำลังใจเขียนทางไลน์ให้กำลังใจก็มีประโยชน์กับเพื่อนเต็มดวงครับ นะฮะตอนนี้ถามนิดนึงครับสุขภาพของเพื่อนเต็มดวง ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เป็นเพื่อนสนิทกับ ICU
อ๋อนะฮะเข้าโรงพยาบาลบ่อย
น้ำท่วมปอด
ครับ เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมา
ค่ะ
นะฮะ ก็อยากจะให้เพื่อนเต็มดวงรักษาสุขภาพหน่อยก็แล้วกันนะฮะกินยาตามหมอสั่งอะไรอย่างนี้ฮะ นะฮะการมีโรคประจำตัวนะฮะยังไงมันก็ต้องรักษา เพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวเรา นะฮะ
แต่ยายนั้นอ่านหนังสือเดี๋ยวนี้อ่านไม่ค่อยเห็นแล้ว
ครับ
ก็ตาเสียข้างแล้วไง
นะฮะ ครับครับ นะ
อะไร โรคต้อทัน
ครับ
ข้างหนึ่งอีกข้างบอดแล้ว
ครับ
ต้อหิน
อืมครับ เพื่อนเต็มดวงตอนนี้มีเจอใครบ้างครับเพื่อนๆในกลุ่มห้อง 5/4
ครั้งล่าสุดก็เจอนิน
เจอนินนาถนะฮะ
ค่ะ
ครับ มีอะไรอยากจะฝากไปอีกสักนิดไหมฮะถึงเพื่อนๆทุกคนนะฮะว่าในฐานะ
เจอแฉะด้วย
ที่ว่าผมเป็นตัวแทนของเพื่อนๆในห้อง 5/4 มามอบของให้เพื่อนเต็มดวงวันนี้เพื่อนเต็มดวงอยากจะพูดอะไรอยากจะคุยอะไร ก็คุยถึงเพื่อนๆได้เลยครับในท้ายของคลิปนี้นะฮะ
คิดถึงทุกคนอยู่เสมอ
ครับ
ค่ะ
นะฮะ ก็ อยากจะให้เพื่อนๆมาเยี่ยมไหมครับ
มาบ่อยๆก็อายมาบ่อย
นะฮะแต่ใจเราอยากให้เพื่อนๆมาดูมั่งนะฮะอย่างน้อย
สบายใจ
มาเป็นกำลังใจให้กันและกัน
<laughs>
ไม่ค่อยอยากรบกวนต่างคนต่างมีภาระหน้าที่
ครับ
ถ้าเขาว่างก็มา
นะฮะ
ให้กำลังใจเรามันเราสบายใจไง
ครับครับ นะ ครับคลิปนี้ไม่มีอะไรหรอกครับนะผมแค่เสนอชีวิตความเป็นอยู่ของเพื่อนเต็มดวงหลังจากได้มาเยี่ยมแกแล้วนะฮะก็ฝากเป็นคติเตือนใจให้เพื่อนที่ว่าอยู่สุขสบายมั่งมีนะฮะก็ได้รู้ว่าคนที่ลำบากก็มีอยู่เยอะนะฮะคลิปนี้ผมก็ทำได้เท่านี้นะครับ
โอ้ยเรา
นะฮะ
คนที่มีน้ำใจ
ครับนะฮะ
ขอให้โชคดีอย่าเจ็บอย่าไข้นะ
นะฮะ นะฮะนี่คุณยายเล็กนะฮะก็คือแม่ของเพื่อนเต็มดวงนะแกก็อวยพรให้เพื่อนๆนะฮะครับบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะคือบ้านของเพื่อนเต็มดวงนะฮะ
โอ้ ย
ถ้าเพื่อนๆจะมาเยี่ยมเพื่อนเต็มดวงนะฮะสามารถมาได้นะครับ นะฮะให้เพื่อนๆขับเข้ามานะฮะ จาก ถนนที่จะไปยังวัด ตรีมิตรหรือวัดเฮงเจียนะฮะเขาเรียกว่าเนินหูกวางนะฮะ ก็ขับเข้ามาเรื่อยๆนะฮะมาถึงสี่แยกไฟแดงแล้วเลี้ยวซ้ายนะฮะ เลี้ยวซ้ายแล้วเพื่อนๆก็ขับมาเรื่อยๆนะฮะก็จะมาเจอกับโรงเรียนนิบงพัฒนานะฮะหลังจากนั้นไม่นานนะฮะก็มาจะถึงเส้นทาง ที่ว่าติดกับทางรถไฟนะฮะ ก็จะเจอบ้านเต็มดวงนะฮะเลี้ยวเข้าซอยมานิดหนึ่งนะฮะเป็นถนนดินนะฮะ ก็จะมาเจอกับบ้านทานน้ำใจนะที่เพื่อนเต็มดวงอยู่ตรงนี้นะฮะ เนี่ยที่ผมถ่ายเห็นตอนนี้ก็คือสภาพบ้านของเพื่อนเต็มดวงนะฮะ มีอะไรลุงลังนะกองอยู่หน้าบ้านเต็มไปหมดนะครับ นะฮะเพื่อนๆที่ดูแล้วอยากจะ เข้ามาเยี่ยมเยียนนะก็มาได้นะครับ ตามรายละเอียดที่ผม พูดมาเมื่อตะกี้นะฮะก็คือขับรถมาทาง เส้นทางของเนินหูกวางนะฮะ แล้วก็ตรงเข้ามาเรื่อยๆ นะฮะตามเส้นทางที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะฮะ นี่ฮะตอนที่ผมถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้ก็ประมาณสัก6 โมงได้แล้วฮะ ก่อนหน้านี้ผมมาก็คือยังร้อนอยู่นะฮะ คุณแม่ของเพื่อนเต็มดวงนะก็คือยายเล็กนั่งอยู่หน้าบ้านนี้นะฮะ